นี่สดชื่นจังเลย แต่ทำไมเงียบจังเลยอะเหมือนไม่มีคนอยู่เลยเนาะ
บ้านสวนก็อย่างเงี้ยนะ จะให้เอะอะโวยวายเหมือนในกรุงเทพได้ยังไงอะฮะ
แย่
<laughs>
คุณนี
นักแก้วแจ๋วโอ้โห
คุณนี คิดถึงจังเลยค่ะ
คิดถึงนักแก้วเหมือนกันค่ะ โอ้โห นี่โตเป็นสาวแล้วนะเราสวยด้วยนะ
ยังไงก็สวยสู้คุณนีของแจ๋วไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้โหพูดเก่งเหมือนเดิมนะ อ่ะลืมแนะนำไป ยายตุ่นจ้านี่นักแก้วแล้วก็แจ๋วยายตุ่นจะมาพักกับเราที่นี่ค่ะนักแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฉันยกกระเป๋าขึ้นไปข้างบนให้หน่อยนะคะ นี่ที่นี่สวยจังเลยนะ ฉันน่ะหลงรักทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่แล้วล่ะ
นักแก้วฝากหน่อยนะคะค่ะ
รอด้วยจ้าไม่รอหรอก สวยจังเลยอ่ะนี่ นี่จ๋าสวยมากเลยตายแล้วดูสิน้ำก็ใสใสจริงๆเลย นี่ฉันชอบจังเลยอ่ะ สวยมากเลย สวยจริง
ดีไหมดีมากเลยล่ะ
คุณนี คุณนีจริงๆด้วย สวัสดีค่ะ จิ๋วคิดถึงคุณนีค่ะ
โอ้โหนี่เป็นสาวขึ้นเยอะเลยนะเรา
คุณนีก็สวยค่ะ
อ๋อ นี่คุณตุ่นเพื่อนฉันเองจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
คุณนีคะ นี่คะในตะวันค่ะ คุณนีจำได้ไหมคะ
ลูกใครอ่ะ หน้าตาน่ารักจังเลยนะ
อ๋อ ลูกญาติห่างๆเนี่ยพี่อาทิตย์เขาเอามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
อ๋อ เหรอ
อืม
โอ้ อ้ายสดชื่นจังเลย นี่จ๋า ฉันเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ตามสบายจ้ะตรงนู้นน่ะ
คุณนีคะ ทำไมไม่บอกเพื่อนคุณนีล่ะคะ ว่า นายตะวันน่ะเป็นลูกของคุณอาทิตย์อะค่ะ
แก้วเสียงดังไป ก็หนูไม่อยากให้พี่อาทิตย์เขาเสียคะแนนเพราะว่ามีลูกแล้วนะสิ
อ้าวหมายความว่าไงคะ
ก็หนูจะเชียร์ให้สองคนนี้เขาเป็นแฟนกันแล้วหนูจะมีความสุขมากเลยนะถ้าเขาสองคนเป็นแฟนกันได้เพราะคู่เนี้ยท่าทางจะไปได้สวย เพื่อนหนูนะ น่ารักจริงๆเลย
อะไรอะ อ๋อนึกออกแล้ว ผู้หญิงคนนี้นี่เองอะที่คุณอาทิตย์เอารูปไว้ในห้องนอนคุณย่า เอ้ยนึกว่าใคร
คุณย่าคะ หนูเรียนจบแล้วค่ะ คุณย่าดีใจกับหนูไหมคะ ถ้าวันนี้คุณย่าอยู่ หนูจะมีความสุขที่สุดในโลกเลยค่ะ ใครเอารูปเรามาตั้งตรงนี้เนี่ย
นี่จ๋านี่อยู่ไหนอะ
อยู่นี่จ้า
อยู่นี่เองเหรอแหม นี่แล้วนี่ห้องใครกันน่ะ
ห้องคุณย่าจ้ะ
อ้าว นั่นรูปฉันนี่
พี่อาทิตย์อ่ะเขาย้ายมาอยู่ห้องนี้แล้วฉันก็เลยเอารูปเธอใส่กรอบมาตั้งไว้บนหัวนอนเขา เขาคงจูบทั้งเช้าทุกเย็นเลยละมั้ง
บ้าเธอนี่พูดอะไรบ้าๆว้าว อ้าว นั่นรูปเธอนี่นี่
ฉันเอาใส่กรอบแล้วให้คุณย่าดูอ่ะ
อ๋อ นี่จ๋านี่ แล้วเมื่อไหร่พี่อาทิตย์เขาจะมาสักทีเนี่ยฮะ
ก็กว่าเขาจะเสร็จงานนะก็คงเย็นๆเลยล่ะ
เฮ้ยนี่ เอางี้งั้นเดี๋ยวเราไปหาเขาที่สวนเลยดีไหม นะ
ใจเย็นๆนี่ คิดถึงจนรอไม่ไหวใช่เหรอ
บ้าเธอพูดอะไรบ้าๆ
ไอ้ต๊อดเดี๋ยวบอกทุกคนเลิกงานได้เลยนะ
เลิกงานโอ้ยนายเลิกงานจริงเปล่าเฮ้ยพวกเราเว้ยนายสั่งเลิกงานด้วยอ่ะ โอ้ยฝนต้องตกแน่ๆเลยเว้ยเฮ้ยนายใจดีอย่างเงี้ย
โอ้ยไอ้ต๊อด โวยวายมากมายนั่นวะมาเดี๋ยวเหอะ ไอ้อึ่งนี่มารับเลยกลับได้ไงอ่ะ
ฮะ อ่ะ แล้วน่ะใครเดินมาตุ๋ยถั่วดำเหรอฮะไอ้อึ่งก็เดินมาน่ะเห็นมันน่ะ
กูเพิ่งเห็นตรงบอกเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยเล่นอะไรเล่นด้วยเนี่ยนี่ไหนนี่ไหน
พวกนี้
ไอ้
เดี๋ยวกันนายครับ คุณนี่มา
กระซิบเหรอ
เฮ้ยขอบใจเว้ยรู้แล้ว
มีหน้าดูดิถึงได้เลิกงานไวเว้ย
เดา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 
เดาเดา เดา นายครับนายครับ คุณนี่พาเพื่อนมาด้วยครับ สวยๆเขาบอกชื่ออะไรนะตุงคำนีอะไร
เฮ้ยเขาชื่อตุลยานี
ตุลยานี
นายครับขออนุญาตครับทำไมนายถึงรู้ครับว่า ชื่อตุลยานีก็นายอยู่กับพวกเราที่เนี่ย
โธ่ไอ้พันฮะไม่รู้จะเป็นนายมึงได้ไงวะ
รอดตัวไปนะคืนพูดอย่างอื่นนะไอ้ต๊อดมีหวังโดนแน่
ไอ้ต๊อดรู้ทันหรอกนะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เท้าก็รู้แล้ว ไม่ได้ไม่ต๊อดหรอก
ไม่มีนะ
เอ้ยไปดีกว่าไปขึ้นรถไปเดี๋ยวจะได้แวะเอาม้าไปเข้าคอกด้วยไปเร็วปะ
บอกเพื่อน
เฮ้ยแต่ข้าชักสงสัยนายนะเว้ยวันนี้แปลกๆว่ะ
สงสัย เรื่องอะไรวะไอ้ต๊อด
อ้าว เอ็งไม่คิดเดี๋ยววันนี้เลิกงานเร็วจะตายฮะ เพราะว่าคุณนีมา หรือเพราะว่าเพื่อนคุณนีแน่ฮะ คิดดู
พี่อาทิตย์คะ
กินแล้ว เออ เอาเฮ้ยต๊อดเอาไปเก็บนะ
ได้ครับนาย
เขาจะพาม้าไปไหนกันคะเนี่ย
ต้องเอาไปเข้าคอกครับ
ยากไหมคะขี่ม้าเนี่ย ตุนอยากจะขี่เป็นมั่งอะค่ะ
ไม่ยากหรอกครับ ถ้ามีเวลาสักหน่อยเนี่ยคุณตุลอยู่ที่นี่นานๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะหัดให้ครับ
ค่ะ
เราเข้าข้างในกันดีกว่าครับ
เฮ้ยไอ้พัน
อะไร
คุณคนนี้ชักใจยังไงซะแล้วนะเว้ยเฮ้ย มาถึงก็คุณอาทิตย์คะคุณอาทิตย์คะ
โอ้ยไอ้ต๊อดก็เขาพูดเพราะๆหวานๆเป็นดักหัวกระบาลเองหน่อยว่านี่เนี่ยตกหนักตรงไหนต๊อด
โอ้ถีบซะเลยมึงนี่ แล้วคุณนีนะวะเฮ้ย มันชักจะยุ่งแล้วนะเว้ยเนี่ย
คุณนี
เออ
เว้ย แล้วคุณนีของเราจะทำยังไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ย
คุณนี ทำไมคุณนีถึงได้ทิ้งเพื่อนเอาไว้กับคุณอาทิตย์อย่างนั้นคะ
ก็ทิ้งไว้ให้เขาจีบกับพี่อาทิตย์ไงล่ะคะ
อะไรกัน
ก็ยายตุ่นตัวเนี้ยเขาอยากมีแฟนเป็นชาวไร่หนูก็เลยพาเขามาให้รู้จักกับพี่อาทิตย์ยังไงล่ะ
นี่ แล้วถ้าเผื่อเกิดเขาไปชอบกันจริงๆอะคุณนี่จะว่ายังไง
ก็ไม่ว่ายังไงอะสิคะ ก็ให้พ่อแม่ยายตุ่นเข้ามาสู่ขอ
โอ้ย อะไรกันคะ เคยเห็นแต่ว่าเวลาที่ผู้ชายชอบผู้หญิงอะผู้ชายก็ต้องไปสู่ขอผู้หญิงสิคะไม่มีหรอกค่ะที่ผู้หญิงจะมาสู่ขอผู้ชาย
อ้าวก็ตามธรรมเนียมแขกไงล่ะคะผู้หญิงอะเขาต้องมีสินสอดทองมั่นมาขอผู้ชาย
อ๋อถ้าอย่างนั้นเกิดชาติหน้าฉันใดนักแก้วไม่ขอเป็นหรอกค่ะผู้หญิงแขกน่ะ อะไรคะ
นักแก้วพูดอย่างนี้แสดงว่านักแก้วเองก็เผื่อใจไว้ให้ใครบางคนใช่ไหมล่ะ
คุณนี่นี่มากระเซ้าอะไรกันคะกับคนแก่ เอาอย่างนี้ดีกว่าพูดกันเรื่องจริงเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนของคุณนีเนี่ยเกิดมาชอบกับคุณอาทิตย์จริงๆ คุณนีจะว่ายังไง
ก็ไม่ว่ายังไงสิคะ หนูก็จะร้องชัยโยให้บ้านแตกไปเลยชัยโยชัยโยชัยโย
คุณนีทำอย่างนั้นได้ยังไงกันคะ
นี่นะแก้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะนีจะพาไปดูพี่อาทิตย์ทำงานดีไหมดีไหม
ไม่ได้ค่ะให้อยู่กันได้
เธอคงไม่ทำอะไรให้ฉันผิดหวังเสียใจ
อ้าวพี่อาทิตย์ จะขนข้าวขนของไปไหนคะเนี่ย
พี่จะกลับลงไปอยู่บ้านสักพักอะ
ว่า อย่างนี้ก็แย่สิพอนีมาพี่อาทิตย์ก็อพยพไปอยู่ข้างล่าง ทำอย่างเงี้ยนีไม่สบายใจเลยนะคะ
อย่าคิดอะไรมากสิครับ พี่ไม่ได้รังเกียจอะไรหรอก เพียงแต่ว่าพี่เห็นว่าห้องคุณย่ากับห้องน้องนีเนี่ยใช้ห้องน้ำรวมกัน แล้วมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อ่ะ
จริงด้วยค่ะ นีลืมเรื่องนี้ไปเลยนะเนี่ย พี่อาทิตย์คะ
ครับ
เย็นนี้พี่อาทิตย์ต้องขึ้นมาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ครับ
นี่จ๋า
หืม
คุยอยู่กับใครจ๊ะน่ะ
พี่อาทิตย์จ้ะ
อ้าว แล้วเขาไปไหนซะแล้วล่ะ
เขาลงไปอยู่บ้านเขาแล้วล่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
สองห้องเนี้ยนะใช้ห้องน้ำร่วมกัน ถ้าเกิดวันไหนฉันหรือเธอกำลังอาบน้ำอยู่ แล้วลืมล็อกประตูด้านห้องคุณย่า แล้วพี่อาทิตย์เขาเปิดพลั่วเข้ามาจะทำยังไง
ตายแล้วจะทำยังไงไม่น่าถามเลยถ้าเป็นฉันน่ะเหรอฉันก็จะคว้าตัวเขาเข้ามาอาบน้ำด้วยกันนะสิเธอ
บ้าจังเลยเธอเนี่ย
นี่บ้าอะไรกันเธอโรแมนติกจะตายอาบน้ำด้วยกันแล้วก็ผลัดกันถูหลังถูหลังนี่โรแมนติกออกนะ เอาไปไหนล่ะนี่แล้วพี่อาทิตย์เขาอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ก็อยู่ที่บ้านข้างล่างอะสิเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดู
จริงนะ